ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับทัมโปโปะกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่เลยจ้าชุดใหม่มานะคะทุกคนกับกิจกรรมวงล้อแห่งเกลือของเรานั่นเองนะคะ
Time to slice and dice.
จะมีเวลาทั้งหมด หก วันนะทุกคนนะ ส่วนของในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเอกของอ่า กิจกรรมรอบนี้ก็คือนี้เลยจ้า ชุดแพ็คนักบิดเงามืด เออ เป็นไง เท่มากทุกคน ชุดตัวผู้ชายคือเท่มาก โดยเฉพาะหมวกกันน็อกเอาไว้กันน็อกของเรานี่แหละ <laughs> เท่ฝุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวผู้หญิงด้วยนะคะ นี่เลยทุกคนตัวผู้หญิงก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูปืนฟรีกันก่อนทุกคน จี เอ็ม แจกปืนฟรี skin ดีๆให้เราด้วย แต่วงเล็บเช่านะคะ เช่าก็ดีแล้วทุกคน เออ เอาไปไต่ rank ช่วงนี้ได้อยู่นะคะ นี่อ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นี่เลยทุกคนมาเล่นสะสมเห็นไหม เล่นโหมด rank หรือ สี่ วี สี่ อะไรก็ว่ากันไปทุกคนเพื่อเก็บเอาโทเค็นตรงนี้ มาแลกเป็น skin ปืน อี โว ของเรานะคะ skin แรกก็จะเป็นนี่เลยทุกคนของปืนทอมสันนะคะ ทอมสันจากัวนั่นเอง ปืน <coughs> ปืนจักรกลสังหารนะคะทุกคน และต่อมาก็จะเป็นนี้เลยจ้าซองควงนะคะซองควง อี โว นั่นเองทุกคน ก็จะมีหลากหลายสีสันให้เราเลือกแล้วก็หลากหลาย stat นะคะ ใครชอบอันไหนก็จัดกันได้เลยจ้า ส่วนปืนไกลก็จะเป็นปืนพาราเฟลนะคะทุกคนนี้เลย ใครชอบ skin ไหนก็จัดได้เหมือนกันทุกคนนะคะ โอเคทุกคนของทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราเข้าไปดูกันในเกมเลยจ้า ว่าชุด นักบิดเงามืดของเรา
Time to slice and dice.
มันจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันตอนที่เราโดดเป็นยังไงแหมทุกคนบอกแค่นี้พี่ก็ต้องถ่ายแล้วโอ้ยทุกคนพี่ชอบนะพี่ชอบชุดนี้มากอะมันดูเท่มันดูเฟี้ยวยังไงไม่รู้อะและมันเป็นชุดที่เท่แต่ราคาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ทุกคนคือแบบ ถ้าเราสุ่มได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็ลดเหลือประมาณเอ่อ สองร้อยกว่าเพชรนิดๆมั้งทุกคนคือมันมันจับต้องได้อยู่อ่ะ เออ
ได้ปืนแล้ว
โอเค มามาฟาร์มกันก่อนทุกคนจังหวะนี้ เกิดมาเราก็ต้องฟาร์มเพราะว่าเพื่อนเราพาเราลงวงฟ้านะครับ อือหือ บอกเลยว่าห้าวส้นมาก <laughs> โอเค มา ส่วนปืนของเราเรายังไม่ได้สักปืนเลยนะคะ ปืนที่เราไปเช่า skin มา คืออุตส่าห์เช่ามามันต้องได้เล่นให้คุ้มนะทุกคนนะ คือเห็นทีไรพี่ต้องจับอะเออ ของเช่าอะเนาะ คือมันมีวันหมดเวลา ส่วนของถาวรของเราเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ อืม ลิ้นพันกันซะแล้ว ส่วนของถาวรของเราอะเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ทุกคน เพราะมันถาวรนะคะ โอเค อุ๊ย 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 ข้างหน้ามีตัว เล่นปืนอะไรวะ ก็ไม่ได้ยินเสียงล่ะ ว้า เป็นไงล่ะน้อง เจอคอปป้าพี่เขาให้ แล้วโอ้มันไม่มีที่ให้หลบเลยเว้ย ไม่มีที่ให้หลบผมก็ไม่หลบครับผมจะพัดยาตรงนี้แหละเออเอาดิเฮ้ย คอบบ้าไม่โดนเลยคอบบ้าคอบบ้า โอ้ยไม่มียาโอ้โหนะก็ว่าอยู่เอ็นอย่างกดพันยายาบติด เฮ้ยทุกคน มีคนมีคนใส่กัน อืมจังหวะนี้ คนดีอย่างเราจะอยู่เฉยได้ยังไงอะฮะ คนดีอย่างเราก็ต้องไป เจมดิ เออได้มาอีก <laughs> โอ้ย พี่มาแต่ไหนคะโอ้โหแล้วพี่ชายมาแต่ใส โอ้ my god สุดยอดจริงๆ <laughs> โอ้โหทุกคนและจังหวะนี้เพื่อนเราผมเก่งวิ่งมาชุบวงเลยนะคะทุกคนโอ้ยทุกคนทุกคนสังเกตไหมพี่รู้สึกเหมือนว่า วงชุบอ่ะมันจะเร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะคิดไปเองอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นจริงโอเคในจังหวะนี้เราก็ได้เกิดแล้วขอบคุณครับเพื่อนผมเก่ง ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วขอลงที่เดิมได้ไหม ขอลงตรงนี้ได้ไหม ได้แหละ ได้แหละมั้งนะ ทุกคนที่ที่เราเป็นกล่องทุกคนดูนี่ <laughs> ปาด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  อืมไม่ อย่าพึ่ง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 เล่นซองยาวถึงแม้เราจะแบบ ซองยาว lover ก็เหอะแต่ตอนนี้เราต้องเล่นซองควงว่ะอุ๊ยเล่นปืนนี้ดีกว่านี่ ของเช่าเราต้องจัดทุกคน โอเคทุกคนในจังหวะนี้เราได้ปืนพาราฟิลของเรามาแล้วจ้าไป ครบเซตของเช่า <laughs> อุ้ย สกาเวลสามแต่ไม่เป็นไรตัดใจทุกคนเราต้องตัดใจของเช่า จำไว้ท่องไว้เราต้องเล่นของเช่า
ไปตรงนั้น
เอ้ยแต่อันนี้พี่ไม่ได้เช่านี่หว่าพี่มีถาวรนี่หว่าเอ้ยแต่ไม่เป็นไร <laughs> ไอ้หล่อเขา โอเคทุกคนได้ในเมื่อไอ้หล่อนางเข้านะคะ เราก็จะใช้งานนางเลยแล้วกันทุกคนเราจะให้นางเล่นชุดนี้เพื่อรีวิวให้เราดูนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะพากเองทุกคนเอ้ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยค่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนดูมันบักอะไรเนี่ยดูสิโอ้ my god โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็บังคับให้ไอ้หล่อนางมาเล่นรีวิวอ่า skin ให้พี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และด้วยความที่ไอ้หล่อนางฝีมือโหดกว่าพี่อยู่แล้วใช่ไหม เราจะให้นางไปเล่นแบบไอดีธรรมดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นด้วยความที่พี่เป็นคนดีชอบแกล้งน้องอยู่แล้วทุกคน พี่ก็เลยให้นางมาเล่นไอดีไก่จ้า แล้วก็ส่งลูกสมุนมาเพื่อให้ดึงอ่าศัตรูที่เป็นคนเนาะ <laughs> มาค่ะ มาดูกันจังหวะนี้ว่าไอ้หล่อกับไอดีไก่ๆที่ไม่มี skill ที่นางชอบใช้กับ skin ปืนไม่มีเลยทุกคน มีแค่ skin ปืนลูกซองนี่แหละที่นางอ่าไปแลกมาเนาะอ๋อและนี่ก็คือ นี่ลูกสมุนของเรานะคะ ก็ใส่เป็นอ่าชุด นักซิ่งเงามืดอะไรสักอย่างของเรานั่นแหละตั้งสองคนนี่ไงปวนเปลี่ยนกันอยู่เป็นไง เออ ชุดนี้เท่จริงนะทุกคนนะเป็น เป็นชุดที่ราคาไม่แพงอะ ราคาไม่ได้แรงอะไรเลยอะแต่มันก็แบบเท่อะเออ และไอ้หล่อว่าไง ศัตรูโดดลงไปแล้วไอ้หล่อ ลูกสมุน รับหน่อย เออ ลูกสมุนของเรารับไปนะแกทุกคน แตกไปจ้า มาจังหวะนี้โหนสลิงไปแล้ว ไปด้วยกัน เออ เอาว่ะ อุ้ยคนคนคนโอ้โหเยอะ เยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคนจังหวะนี้ไอ้รอ ไอ้รออยู่ไหน skin ปืนก็ไม่มี โอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะทุกคน ถึง skin ปืนจะไม่ให้ และ skill ก็ไม่ดี นางก็ยังสู้ได้ โอ้โห ถ้าเป็นพี่นี่ร่วงไปนานแล้วทุกคนเอ้ย แต่ลูกสมุนของดิฉันว่าไง ตัดภาพมาที่ลูกสมุนนะครับจังหวะนี้ลูกสมุนเข้าชาร์จแล้วทุกคนเปิด skill หลังเข้า <laughs> เปิด skill อย่างเท่แต่หลังเข้า oh my god ตูอยู่ข้างหน้าไอ้หนูเออโหลูกสมุนเรายัดไปแล้วจังหวะนี้ว่าไง ดาวไปค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ไอ้หล่อกับอ่าไอ้ดีกากาของนางนะคะทุกคน นางขึ้นมาชาร์จแล้ว แล้วก็ยัดศัตรูไปไม่โดนเลยสักเม็ดเลย เฮ้ยได้อยู่ เออ เอาว่ะ โอ้โหสุดหล่อเขาฝึกปรือมาทุกคน ไม่สมกับนางไปฝึกงานนะคะ ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่อย่างยาวนานแต่นางก็ยังทำได้ เอ้ยแล้วลูกสมุนเรารอดเหรอ เอาว่ะ เกินไปหนังเหนียวเกินลูกสมุน และศัตรูน่าจะเหลือเป็นคนสุดท้ายของตีแล้วหรือเปล่าโอ้ยังเว้ย ยังเหลือเยอะอยู่ คนละตีหรือเปล่า และเพื่อนเราเบอร์สามล่วงไปแล้วทุกคนแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ โอ้โหแล้วดูรถที่นางจะเอาไปชาร์จนะทุกคนโอ้โห ไม่รู้มันใจกล้าหรือมันบ้าบิ่นกันแน่นะทุกคนนะมาดูกันจังหวะนี้กระโดดแล้วก็ยัดไปโดนต้นไม้เต็มๆโอ้ยได้ว่า เอาว่ะไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราต้องไปถ่าย เดี๋ยวเราต้องแพนกล้องไปทางลูกสมุนนะคะจังหวะนี้ นี่แพนกล้องไปที่ลูกสมุน <laughs> นั่งเก็บของเชียว อีเนาะ ทำไมเก็บของอย่างนั้นอุ้ยมันอยู่ข้างหน้าไอ้หล่อว่าไงจังหวะนี้ไอ้หล่อ speed มาแล้วยัดไป ยัดไปโอ้โหไม่โดนไป ยิงเท้ามันนี่หนู เออโอ้โหเอาว่ะไอ้หล่อปาไปแล้วเจ็ดคิวโอ้ my god โอ้ยแกล้งนางไม่ได้ว่ะทุกคน เกลียนนางไม่ได้อ่ะนางรอดอ่ะเอ้ย ลูกสมุนของเราโดนจังหวะนี้ลูกสมุนว่าไง อ้าวโอ้โหมาดูช้าลูกสมุนก็เจ็ดคิวไปแล้วอ่ะทุกคนเอาดิ คนละเจ็ดคิวโอ้ my god อุ้ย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  อุ้ยลูกสมุนพี่เจ็บหนักจังหวะนี้ ลูกสมุนว่าไง เปิดวงชุบและศัตรูไม่ยอมปล่อยรู้สึกเหมือนว่าศัตรูจะมีคอปป้าแต่ไอ้ลูกสมุนก็เก็บมาได้ กำลังจะบอกว่าไอ้หล่อ เป็นพี่ที่ดีมากเรียกชื่อน้องสลับกัน โอเคและจังหวะนี้ไอ้หล่อวิ่งเข้าวงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าลูกสมุนของเราจะรอดไหมเพราะว่าวงแรงมากตอนนี้ ไอ้หล่อ speed มาแล้วค่ะและมีคนน็อกอยู่ตรงนั้น ไอ้หล่อนู่นนู่นนู่นขวามือเห็นไหมเออฮันละยิงมันนี่หนูยัดมันเอามัน กระโดดสับมัน เอาอุ้มโอ้ยลูก ตอนแรกแม่ค้าคิดว่าเป็นตัวผู้หญิงทุกคนมันจริงไม่ใช่ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้พอแค่นี้ก่อนเนาะเป็น ไง
Time to slice and dice.
เท่ไหมชุดนี้พี่ว่าเท่มากทุกคนอาจากตัวเองใส่เล่นก็คิดว่าเท่แล้วพอไปดู พวกไอ้หล่อพวกลูกสมุนเขาใส่เล่นอ่ะยิ่งเท่กว่าอีกเออมันอยู่ที่ฝีมือ
Time to slice and dice.
จริงทุกคนโดยเฉพาะหมวกกันน็อกเนี่ยคือแบบ
Time to slice and dice.
พี่ชอบมากทุกคนดู เป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก skin ไม่ได้แพงอะไรมากนะทุกคน แต่โคตรดีเออใครสนใจก็ไปจัดกันนะคะทุกคนเวลายังมีอยู่นะเหลือตั้งหกวันแหละ อ้อแต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้โพสต์วันนี้นะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ทุกคนเจอกันจ้า